สวัสดีครับ Honkai Impact 3 อีกแล้ว มาใกล้จะจบแล้วมั้งไพ่คนโง่เนี่ย ใช่ไหม เฮ้ยมันบอก 55% อะไรวะ คืออะไรอ่ะ ยังไม่จบหรอ เล่นไพ่เอ้ยเล่นเกมไพ่คนโง่ จุดจบ โอเค จุดจบแล้ว จุดจบสู้กับเธอคนนี้ ว้าว สุดท้ายก็กลายเป็น last boss เลยนะ ตัวร้าย อ้าว เปิดมาก็ดวงดี หรือเปล่านะ เคเค โอ้ แล้วแม่งมีไพ่80ไอ้เหี้ย โห สู้ไม่ได้มั้งเนี่ย โอ้ย อยู่ดีไพ่มันก็ขึ้นไปเยอะ เป็นไง กูเอาคืนบ้างไอ้เหี้ย A เป็นอะไรวะ A เป็น 10 โอ้ ไปละ เอาที่เท่าไหร่ ฟิงกิง triple A ดิ ไม่ได้ 95 โอ้โห โอ้ มันเกินไปไหมอ่ะ อภิมหาเลขครับ อีกแล้ว มึงจะเอา A มากูตลอดไม่ได้นะ อย่าเลื่อนผิดดิ เลื่อนผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ วิดีโออัดไหม อัดอยู่ โอเค เอาใช้ไม่ได้ละ ยังไงอ่ะ เอาเถอะเอาก่อน ยังไงกูก็ชนะ เป็นไงล่ะ เฮ้ย รอบนี้ดีว่ะ รอบนี้ดี รอบนี้ดี เฮ้ ทั้งที่ฉันเอาจริงขนาดนี้แล้วก็ยังแพ้อีกเหรอเนี่ย ก็คนมันเล่นอ่ะ เธอลืมไปแล้วเหรอว่าใครกันที่ฝึกฝนทักษะการเล่นไพ่คนโง่ให้กับเธอมาตลอดทาง ฮึ สมแล้วที่เป็นวีต้า เธอไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง หรือทำให้ฉันรู้สึกเบื่อเลย ถึงฉันจะดีใจกับคำชมก็เถอะ แต่ฉันมาที่นี่ตามคำขอของใครบางคน ต่อให้เราเข้ากันได้ดีแค่ไหน หน้าที่ก็ต้องเป็นหน้าที่ งั้นต่อไปเธอจะช่วยคุณผู้ดูแลคนนั้นจับผู้บุกรุกจากต่างดาวอย่างฉันสินะ แน่นอนอยู่แล้ว โผล่ออกมาแล้ว AI เธอจะจับตัวปลาทองจริงๆเหรอ แม้ว่าหล่อนจะโกหกพวกเรา แต่ตอนที่หล่อนอยู่กับเรา หล่อนจำอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอ ถ้าดูจากผลลัพธ์แล้ว หล่อนไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆ ฮ่าฮ่า คู่หู ฉันจะให้คำแนะนำฟรีๆ อย่าได้ถูกท่าทางที่ไร้เดียงสาของปลาทองหลอกเอาเชียว ใช่ เงาเงินงง จำที่ฉันเคยบอกเธอได้ไหมว่าฉันเปลี่ยนจากข้อความฝันเวเป็น Honkai lmpact 3 ด้วยเหตุผลบางอย่าง อะไรรู้อ่านไม่ออกที่เหลือ เอ๊ะ ไม่ใช่เพื่อประหยัดทรัพยากรหรอกเหรอ เธออย่าเพิ่งพูด อีกอย่าง ทำไมเธอถึงแอบฟังฉันคุยกับงอเงินงง ฮิฮิ ถ้าฉากของที่นี่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะเกิดอะไรขึ้น ความฝันก็คล้ายกับโปรแกรมชนิดหนึ่ง ซึ่งตามโปรแกรมดั้งเดิม ทันทีที่เวียชนะ ความฝันนี้ก็จะกลายเป็นไวรัสที่มุ่งเป้าไปยังคอมพิวเตอร์ควอนตัมบนดาวอังคาร แสดงว่าเป้าหมายของเกมของคนโง่เป็นแค่กลอุบาย จุดประสงค์ที่แท้จริงของปลาทองคือดาวอังคารมาโดยตลอดสินะ เย้ น่าเสียดายจัง ฉันอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอดูว่าพระเจ้าคนนั้นจะมีปฏิกิริยายังไงกับดอกไม้ไฟไวรัสที่ฉันจุด ฉันขอถอนคำพูด คนอันตรายแบบยัยนี่สมควรถูกจับตัว ถ้าพวกเธอคิดว่าคือภัยคุกคาม งั้นคนนี้ก็ควรจะถูกจับด้วยไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ปลาทอง ลากคนอื่นให้พลอยซวยไปด้วยแบบนี้ ไม่ใช่สไตล์ของเธอเลยนะ ฮ่าฮ่า นายพูดมากจนเปิดโปงแผนการของฉัน คงไม่คิดว่าตัวเองจะลอยนวลไปคนเดียวหรอกนะ อีกอย่าง ปลาทองขยับเข้ามาใกล้อ่านไม่ออก จากนั้นก็มีแสงสว่างแวบออกมาจากมือของเธอ หือ แม้วีต้าจะรู้สึกถึงความผิดปกติ แต่ก็ไม่สามารถหยุดสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทัน
窮地に陥ったなんて
ฉันไม่คิดว่าตัวเอง
全然思ってなかったよ。
จนตรอกหรอกนะ แค่ นี่มัน
これは。
นี่มันระเบิดควันที่ฉันใช้ในการหลบหนีตั้งแต่เมื่อไหร่
そのおもちゃ、前から面白そうって思ってて、
ฉันอยากลองของเล่นชิ้นนี้ของนายมานานแล้ว
ずっと試してみたかったんだ。
ในเมื่อนายอุตส่าห์ก่อ
それに、せっかくサンポちゃんがこんなに遠くまで来てくれたんだから、
ถ่อมาถึงนี่ งั้นฉันก็ไม่เกรงใจแล้วล่ะนะ
遠慮なくただの煙幕弾だよ。
ก็แค่ระเบิดควัน
この程度じゃ君を逃がしたりしないよ。
ฉันไม่ ให้เธอหนีไปได้ง่ายๆหรอก
かわいい。そう
จริงเหรอ
かな。
งั้นเธอคงไม่รู้
普通の煙幕弾じゃない
สินะว่าระเบิด
このサンポちゃんの煙幕弾を放ったら、
ควัน สามารถช่วยให้ผู้ใช้หลบหนีได้ 100% ปลาทอง
100%！
อย่าเอาของรักของหวงของเธอ เอ้ยของฉันมาอวดอ้างพร มาอ้าง อะไรวะ อ้าง อ้างอะไรวะ สรมสม อ้างสมคุณเกิน อ้างสรรพคุณเกินจริงแบบนั้นสิ อ๋อ อ้างสรรพคุณเกินจริง
あそこにいるよ、捕まえて。
อยู่นั่น จับตัวไว้ จับตัวหล่อนไว้
じゃあね、
ลาก่อนสหายจากโลกอันไกลโพ้น
遠い世界のお友達。特にピータちゃん。
โดยเฉพาะเธอ วีต้าฉันมีลางสังหรณ์ว่าเราจะได้พบกันอีกเร็วๆนี้
君とすぐ会える。そんな予感がするの。
พอถึงตอนนั้น ฉันจะเอาของขวัญที่ดีที่สุดมาให้เธอ
その時は最高の本当？
จริงเหรอ ทำไมไม่เอาให้ฉันตอนนี้เลยล่ะ
今くれてもいいんだよ。焦らないで。
อย่าใจร้อนสิ การตั้งหน้าตั้งตารอ
期待を込めて待つことも
ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งไม่ใช่หรือไง
一つの楽しみでしょ。
เสียดาย เสียงหัวเราะของปลาทองค่อยๆหายไปกับกลุ่มควัน เมื่อควันจางลง เธอก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เฮ้อ ไม่แน่ระเบิดควันของฉันอาจทำให้คนหายไปจริงๆก็ได้ หายตลอดกาลนี่เหรอ ปล่อยให้หล่อนหนีไปจนได้ AI เธอช่วยหาวิธีหยุดโปรแกรมความฝันได้ไหม ไม่มีปัญหา ฉันควบคุมที่นี่ได้ทั้งหมด ภัยคุกคามจากเกมของคนโง่ที่มีต่อดาวอังคารถูกกำจัดแล้ว อย่างน้อยก็ในตอนนี้ แต่พวกเธอก็ทำได้ดีมากแล้ว ขอบคุณพวกเธอนะ วีต้า งอเงินงง ไม่ต้องเกรงใจ เอาล่ะ ต่อไปฉันจะเปิดทางที่ปลอดภัยเพื่อให้พวกเธอกลับไปยังอ่านออก งั้นเราไปกันเลยเถอะ รายงานคุณผู้ดูแล มีที่น่าสงสัยตามเรามา จะปล่อยให้เขาไว้แบบนี้ก็ไม่ได้ ลิซ่าฝากดูเขาชั่วคราวก่อนนะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะดูเขาเอง ถ้าเขามีพฤติกรรมน่าสงสัย ฉันจะชิงลงมือก่อน เหี้ย ใจเย็นๆ ฉันไม่เหมือนปลาทอง ฉันคนนี้เป็นผู้รักสันติ จะไม่มีปัญหาจริงๆเหรอ กลับไปที่โลกของตัวเอง กลับไปที่โลกของตัวเอง
さて、
เอาล่ะ ได้เวลาส่งเธอกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วงอเงินงง
次はあなたを現実世界に送るね。
ขอบคุณครับ
今度、
คราวหน้าถ้าต้องการความช่วยเหลือ
もし手伝ってほしいことができたら、
จากฉัน
事前に声をかけて。
ฉันหมายถึงถ้ายังมีครั้งต่อไป อย่าลืมบอกฉันล่วงหน้า
ちゃんと覚えておくよ。
เออฉันจะจำไว้ และ
今回も
ขอบคุณที่ช่วยกอบกู้ Honkai Impact 3 ในครั้งนี้
崩壊サードを 救ってくれてありがとう。君は確かに愛が言う通り、
เอองงงเป็นคู่หูที่ไว้ใจได้เหมือน
信頼に値する仲間だね。
ที่ AI บอกจริงๆ ไว้เจอกันนะ ริต้า ฉันสนุกมากที่ได้เดินทางกับเธอ ไว้เจอกันนะ
うん、
เออไว้เจอกัน
またね。
บ๊ายบาย
1時間結晶干渉開始。
คริสตัล เวลาเทียม
着地するときは気をつけてね。
กำลังเริ่มการแทรกแซง ตอนที่ตกลงสู่พื้นต้องระวังตัวด้วยนะ
お、
เออ อะไรนะ
何？
ก่อนที่คุณจะทันได้คิดอะไร แสงสีขาวก็พุ่งลงมาห่อหุ้มร่างกายของคุณ จนกลายเป็นกระแสข้อมูล คุณล็อกเอาท์ออกจากโลกนี้แล้ว
これで
แบบนี้ก็ถือว่าหยุดยั้งแผนการ
愚者の計画を無事に阻止できたよね。
ได้แล้วสินะ
ああ。
ใช่ แต่ดูเหมือนงงจะสังเกตเห็นแล้วว่าทั้งหมดนี่ไม่ใช่แค่เกม
でも、この全てはただのゲームじゃない。あの人、そのことなんだけど、
รู้สึกผิดจังแฮะ
本当に申し訳なく思ってる。
ทั้งๆที่ยืมพลังของงงแต่กลับไม่สามารถ
あの人の力を借りてるのに、
บอกความจริงทั้งหมดได้
全ての真相。あの人は僕たちに隠し事があるって分かった上で、
แม้จะรู้ว่าเรากำลังปิดบังบางอย่าง
協力することを選んでいるんだ。
แต่ก็ยังเลือกที่จะช่วยอยู่ดี
ますます気に入ったよ。
ฉันรู้สึกชื่นชมเด็กคนนั้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
でも、
แต่ก็อย่างที่เธอบอกนั่นแหละ
あなたが言ってたように、私たちが花火ちゃんを一度阻止できたとしても、
แม้ว่าครั้งนี้เราจะหยุดปลาทองเอาไว้ได้แต่ก็รับประกันไม่ได้ว่าหล่อนจะไม่ลงมืออีก
彼女は二度と手を出さないっていう保証はない。そんなに心配する必要はないよ。
ไม่ต้องกังวลหรอก ที่พวกเราสามารถหยุดปลาทองได้อย่างง่ายดาย
僕たちがこうも簡単に彼女を止められたのは、
ก็เพราะหล่อนไม่เคยคิดที่จะทำให้
もともと彼女が火星のコンピューターを汚すつもりがなかったからだ。
คอมพิวเตอร์บนดาวอังคาร ปนเปื้อน
計画がもし成功したら、
สำหรับ หล่อน
彼女にとってももちろんベストではあるんだけど、
การที่แผนการสำเร็จเป็นอย่างดี เป็นเรื่องที่ดี
万が一失敗しても
ต่อให้ล้มเหลว หล่อนก็ยังรู้สึกสนุกอยู่ดี
楽しみが減るわけじゃない。あの子と接触した時間は長くないけど、
แม้จะใช้เวลาด้วยกันไม่นานแต่ฉันก็
なんとなくわかるんだ。
พอเข้าใจแล้วว่าเป็นการ
愚者そういう存在だ。
อ่านไม่ออกหมายถึง
それは、
เพราะว่า
あなたにもそんな一面があるから。
เป็นเพราะ ส่วนหนึ่งของเธอก็เป็นเหมือนนะเหมือนเป็นแบบนั้นเหมือนกันสินะ
もう、
เอไอนี่เธอกำลังคิดวิเคราะห์จิตใจฉันอยู่งั้นเหรอ
愛僕の心を分析しようとしてる？私はただ、
ฉันแค่กังวลเกี่ยวกับของขวัญ
花火ちゃんが言ってたプレゼントのことが心配なだけ。
ที่ปลาทองพูดถึง
そうだね。
นั่นสินะ
そんな真面目な顔で言われると、
พอเห็นหล่อนพูดด้วยสีหน้าจริงจังแบบนั้น
僕も楽しみになってくるよ。
ฉันเองก็แทบจะรอไม่ไหวแล้ว
それが心配なんだよ。
นี่แหละที่ฉันกังวล ในอีกด้านหนึ่ง ก่อนที่งงงจะกลับไปยังโลกของตัวเอง ก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่มีใครรู้ อะไรอ่ะ
ねえ、早く教えてくださいよ。
คู่หู สอนฉันหน่อยได้ไหม มึงมาด้วยเหรอ
お願いします。
นั่นนะ นาย
なんでここにいるの？
ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้
だって、
เรื่องของเรื่องคือ
あの管理人さんは僕を頭から足までスキャンしないと帰せないって言うんですよ。
คุณผู้ดูแลคนนั้นต้องการตรวจสอบฉันอย่างละเอียดก่อน จึงจะยอมปล่อยฉันไป
どうせ暇でしたから
ฉันไม่มีอะไร
彼女とおしゃべりしたんです。
ทำก็เลยคุยกับหล่อน
そこで、崩壊サードというゲームを勧められましてね。
และหล่อนก็แนะนำเกมที่ชื่อ Honkai lmpact 3 ให้ฉัน
本当に誰に対してもぐいぐい布教するんだね、
AI นี่เธอต้อง แนะนำให้ทุกคน
愛は。
เลยหรือไง
この3
ยังไงฉันก็เป็นคนหนุ่มสาวนี่นา
まだまだ若者ですからね。
ดังนั้นต้องตามกระแสให้ทัน
こういう流行ただ、
แต่ปัญหาคือเวลาของฉันมีขีดจำกัด
時間が限られているのに、ストーリーにはチャプターがたくさんあるようで、
เอ้ยมีจำกัด และเกมก็แบ่งออกเป็นหลายบท
選べません。
จึงทำให้เลือกยาก
あなたは大ベテランなんですよね。
ได้ยินมาว่าเธอเป็นผู้มีประสบการณ์สูงในเกมนี้
僕のために選んでくれませんか？
ช่วยฉันเลือกหน่อยสิว่าควร
どこから始めるべきですかね？
จะเริ่มจากบทไหนดี
なんでわけがわからないやつにストーリーを勧めないといけないの？
ทำไมฉันต้อง ช่วยคนที่ไม่รู้ หัวนอนปลายเท้าอย่างนายด้วย
ここはどこ？
ที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย
早く帰らせて。
รีบปล่อยฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ
それと、一番重要なのは、
และ ที่สำคัญที่สุด
もちろん、
เนื้อเรื่องก็ต้องเริ่มจากบทแรกอยู่แล้ว
ストーリーは第一章から読むべきだよ。
เนาะ <laughs> โอ้จบขอบคุณครับ เย้ เอ้ย เดี๋ยวมึงจบแล้วมึงออกจากเกมมาเหรอ บ้าน่ะ ฮะ มึงจบแล้วมึงออกจากเกมเลย เหี้ยมันก็เกินไปบางที ผมจะซื้อชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เล่นนะ เพราะว่ายังไม่มีโอกาสเล่นได้นะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเยอะเท่านี้ ผมก็จะดองไว้ก่อนนะ <laughs> ดองแล้วเหรอครับ ครับผม ผมดองแล้วครับพี่ ดองไว้ก่อนครับ เพราะว่ามันต้องเล่นอะไรหลายอย่างนะครับ มันเยอะ กูก็ไม่มีเวลาด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่มี อย่าเพิ่งทำ เอาชุดมาก่อนครับ เดี๋ยวเขามากันที่เหลือ โอเค ที่เหลือกูซื้อเองครับ เรื่องกู ไม่ มันบอกว่า 70% นี่หว่า เรื่องมันจบมันก็ออกจากเกมให้กูมันคืออะไร ออกจากหน้าปก มาหน้าปกเลยนะ มันก็เกินไป นี่คุณผู้ชมตรงมันมี quest เสริมนะครับ มี quest เสริมเยอะเลย เห็นไหม มันยังไม่จบ โอ้โห มันหลอกผมอะ แน่ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้างในถึงมืดขนาดนี้ ที่นี่อยู่ติดกับห้องที่เราเก็บกลับมา เห็นได้ชัดว่าได้รับผลกระทบจากวัตถุหายาก แต่นี่ไม่ใช่ปัญหาของเราอีกต่อไป งานที่เหลือปล่อยให้คนในสถานีอวกาศจัดการเถอะ ช่วยด้วย เอ้ย ช่วยฉันด้วย เลื่อนยากเป็นไรวะเนี่ย พวกเธอได้ยินเสียงอะไรไหม ช่วยฉันด้วย มีใครอยู่ไหม เสียงดังมาจากห้องโดยสารด้านใน ดูเหมือนมีคนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ น่าสนใจแฮะ เราไปดูกันเถอะ น่าสนใจ นี่มัน ข้างหน้ามืดสนิทเลย มีใครอยู่ไหม ช่วยฉันด้วย ได้ยินเสียงชัดขึ้นแล้ว เขาต้องติดอยู่ในส่วนลึกของห้อง เพราะมองไม่เห็นทางแน่ เรารีบไปช่วยเขากันเถอะ โอ้โห มึงล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ทางไหนก่อน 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 ทางนี้มั้ง เจาะ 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 เอ้ย เหมือนกูเดินอยู่ที่เดิมเลยวะ ยังไงวะ อ๋อ นี่ไง เจอตัวแล้ว คุณไม่เป็นไรใช่ไหม พวกเธอมาช่วยฉันเหรอ ใช่ ถือว่าคุณโชคดีนะ ตอนนี้คุณลืมตาได้แล้ว เราจะพาคุณออกไปเอง เออ แต่ฉันลืมตาอยู่ตลอดนะ จริงเหรอ เออ ไม่แปลกที่พวกเธอจะเข้าใจผิด ฉันเป็นนักวิจัยแผนกศาสตร์เวท เนื่องจากลักษณะงานฉันจึงต้องฝึกตัวเองให้มองเห็นได้แม้จะหรี่ตาก็ตาม คุณคงแอบดูสิ่งที่ไม่ควรเห็นมามากแล้วสินะ เหี้ย ขอบคุณที่ช่วยฉัน แต่ก่อนที่เราจะออกไปจากความมืดมิดนี้ ช่วยตอบรับคำขอเล็กๆหน่อย เล็กๆน้อยๆของฉันได้ไหม คำขออะไร ฉันติดอยู่ที่นี่และไม่มีอะไรทำ จึงได้คิดวิธีเอาชนะไพ่คนโง่อยู่ตลอด ถ้าไม่รังเกียจช่วยเล่นกับฉันสักตาได้ไหม อ้าว ฟังงั้นน่ะ ไอ้เจ้าคือตัวใหม่เหรอ มาด่วนมาท้าเล่นไพ่ เล่นไฮโลเลยไหม ดีนะไฮโลอะ <laughs> คราวนี้ก็น่าเอาอยู่แล้วมั้ง ป่ะ เอาอยู่ก็เฮียแล้วพี่น้องเอ๋ย ไม่ได้การละ พอดีกดผิดนะครับแม่ง ออกไปหน้าจอหน้าเกมเลย ควายเอ้ย ด่าแม่งครั้งท้าพอแม่งเลย หน้ามีจริงๆ เอาอีลงไป มึงขึ้นไป100แล้ว กูไม่เล่นแล้วไอ้นั่นน่ะ ผมจะชนะมาด้วยแต้มตรงนี้แล้วกันนะครับ พยายามอย่าขึ้นไปเลย พยายามอย่าไปแซงมันเลย ให้มันชนะไปสักแต้มนึงก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ เอามา มิซิลิส โอเค นายเป็นซิส แค่นี้เหรอ โอเค โอเค เอ ไม่มีคิววะคราวเนี้ย คราวนี้ต้องเอาคิวเข้าไปละ คิว ไม่ได้ เละ เออ คราวนี้เละเลย ไม่ได้ เออ เป็นยังไงชนะละ แพ้ซะแล้ว คงเพราะฉันอยู่ในความมืดจึงมองเห็นสิ่งต่างๆได้ไม่ชัดเจน ไม่ใช่แบบนั้นหรอกมั้ง ดูเหมือนนักวิจัยผู้นี้จะยังคงนึกถึงการต่อสู้เมื่อสักครู่ โดยไม่ตอบสนองอะไร ฮ่าฮ่า ดูเหมือนเขาจะเป็นคนประเภทที่ทำหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ ทำหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ เราไปหาด็อกเตอร์เพื่อถามวิธีขับไล่ความมืดกันเถอะ หลังจากสอบถามด็อกเตอร์ คุณก็สามารถทำให้ห้องโดยสารกลับมาสว่างขึ้นอีกครั้ง จู่ๆห้องก็สว่างขึ้นมา ทำไมมันเลื่อนเป็นอย่างนี้วะ ปกติคนคนนี้ต้องสร้างปัญหาให้คนรอบข้างไม่น้อยแน่ๆ เอาเถอะ ถึงยังไงเรื่องก็คลี่คลายแล้ว จบนะ โอเคคุณผู้ชม part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เอ้ยนะแป๊บนึง ผมก็ว่าอยู่มันน่าจะมีเรื่องเสริมนะครับ พอดูจากด่านมันค่อนข้างกว้างแล้ว อย่างน้อยก็ได้ชุดแล้วนะครับ นะก็ประมาณนี้แหละนะครับ เรื่องมันก็จบแล้วนะ ที่เหลือมันก็เป็นเรื่องเสริมนะครับ เดี๋ยวค่อยมา ไล่ไต่เตี่ยทีหลัง ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ